สวัสดีครับมาพบกับผมอาร์ตอ่อนโลกนะครับ วันนี้ก็พามาร้านก๋วยเตี๋ยวชมทุ่ง อยู่ที่ หทัยราษฎร์ซอย 22 นะครับ บรรยากาศริมทุ่งนาชัดเจนโอ้โหสวยงามไม่เบาเลยครับคุณผู้ชมดู นะครับ บรรยากาศรอบๆร้านเป็นธรรมชาติมากเลยนะ สถานที่ใกล้กรุงเทพอยู่มีนบุรีนี่เองครับผมดูบรรยากาศโอ้โหสุดยอดธรรมชาติจริงๆนะวิวก็สวยนะครับ ดูโอ้โห มีแค่มีนั่งร้านนะครับทำให้มีมุมของเล่นเด็กด้วยนะ โอ้โห สวยงามครับ บรรยากาศร้านจัดได้ใช้ได้เลยครับผมโอ้โห หามุมถ่ายรูปสวยๆมีเยอะแยะครับผมร้านนี้เหมาะสำหรับสายกินจริงๆนะครับ ถ่ายรูปสวยๆนี่ผมก็ลองสั่งข้าวผัดทะเลรวมมาครับ สุดยอดกุ้งตัวเป็นเริ่มเลย อร่อย อันนี้ ผัดไทยครับผม รสชาติยังติดใจอยู่เลยทีเดียวเชียว นะ โอ้โห ของกินก็ราคาเหมาะกับสถานที่ครับผม บรรยากาศสวยหรู ริมทุ่งนาชัดเจน มาผ่อนคลายสบายๆครับ ใครลองมาชิมกันได้นะครับ โอ้โหหทัยราษฎร์ซอย 22 นั่นเอง